วิธีคิดเปลี่ยนนะครับ ทุกอย่างก็เปลี่ยนนะครับผม สวัสดีครับ พ้อกับผมนะครับ ช่องของเคนตะแชนแนลนะครับผม วิธีคิดเปลี่ยนนะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงตามวิธีคิดนะครับผม อันนี้สำคัญนะครับผม การทำโคกหนองนาก็เหมือนกันนะครับ เป็นหยังจะบอกว่าการเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน การเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ เฮาต้องเปลี่ยนวิธีคิด เพราะว่าทุกอย่างมันก็สิเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าโคกหนองนา เกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่นี่ มันบ่แม่นวิธีคิดแบบเก่าๆ วิธีทำแบบเก่าๆ เกษตรดั้งเดิม ในสมัยพ่อแม่เฮาเนาะ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย พ่อแม่เราทำมานะครับผม ดังนั้นมันวิธีคิดนี่มันสำคัญนะครับผม มันขึ้นอยู่กับความคิดอยู่นะครับ บัดนี้พอเฮาคิดแล้วนี่ การกระทำเฮามันก็สิเปลี่ยนตามความคิดนะครับผม อันนี้ก็คือตัวสำคัญในการที่สิเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน การเฮ็ดทฤษฎีใหม่นะครับผม เพราะว่าเคยชินนะครับ เกษตรกรไทยหรือว่าอาชีพพวกการเกษตรทั้งหลายนี่นะครับ ที่เฮาเฮ็ดการเกษตรทั้งหลายนี่ เฮาชินกับแนวทางแบบเก่าๆ วิธีการเฮ็ดแบบเก่าๆ เฮ็ดข้าวก็เฮ็ดข้าว เฮ็ดมันก็เฮ็ดมัน เฮ็ดอ้อยก็เฮ็ดอ้อยนะครับผม ดังนั้นน่ะ การที่เฮาสิเปลี่ยนนี่มันก็ค่อนข้างยากนะครับผม ต้องบอกว่าจั่งซั้นเด้ ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหยัง มันมองบ่เห็นนะครับ ยังคิดบ่ออก มองแนวทางบ่ออกว่า ถ้าสมมุติว่าคิดแบบนี้แล้ว ลงมือเฮ็ดแบบนี้แล้วนี่ มันสิได้คือเก่าบ่นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือจุดที่หลายๆ คนกังวลนะครับ ในการเฮ็ดโคกหนองนา ในการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน ในการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับผม ดังนั้นวิธีคิดในการที่เฮาสินำไปสู่ความสำเร็จนี่ก็คือการลงมือเฮ็ดนะครับ เบิ่งนะครับ ศึกษาข้อมูล คือเคนตะว่านั่นล่ะ ศึกษาข้อมูลให้ดีๆ นะครับ เบิ่งแนวทางวิธีคิด เพราะว่าหยังเฮาถึงต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะครับ เพราะว่าสมัยนี้นะครับ AI นี่มันสิดูดกลืนอาชีพหลายๆ อาชีพนะครับผม แล้วก็มีระบบเทคโนโลยีนะครับ คือไอ้นี่ละ คือเฮาเห็นทุกมื้อนี่ละครับผม บ่ว่าสิเป็นทางด้านโซเชียลนะครับ โลกของโซเชียลต่างๆ บ่ว่าสิเป็น YouTube Facebook นะครับ หรือว่า Instagram แล้วก็ X นะครับ หลายๆ แพลตฟอร์มนะครับกำลังเข้ามากลืนกินนะครับในอาชีพของหลายๆ อาชีพนะครับ รวมมันกระทบทั้งหมดเลยนะครับผม สำหรับระบบ AI นะครับ คือผมว่านี่ล่ะ หาตามบ่ทันนี่มันก็ยังสิ ในอนาคตนี่มันสิยากนะครับผม ดังนั้นการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน การเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ และการเฮ็ดเกษตรพอเพียงนี่ หาเฮาเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้ ตอนที่นี่ละ คนกำลังสิเริ่มเรียนรู้ระบบ AI นะครับ นี่ปีนี้ละ เป็นต้นไปนี่ AI เข้ามาแล้วนี่ คนสิเรียนรู้คล้ายๆกับสมัยก่อนที่มี YouTube ที่มี Facebook ที่มี Instagram เนาะ หลายๆต่างๆนี่ แต่ก่อนนี่คนก็บ่คิดว่ามันสิสร้างรายได้ได้นะครับผม ไม่เคยคิดว่ามันจะกระทบกับชีวิตของเราจนถึงทุกวันนี้นะครับ 8 ปีย้อนหลัง 9 ปีย้อนหลังไปนะครับ ตอนแรกๆนี่บ่มีคนให้ความสำคัญนะครับ คิดว่ามันสิบ่สามารถสร้างรายได้ได้เนาะ ทุกมื้อนี้ทุกคนหันมาเป็นครีเอเตอร์นะครับ คือผมเว้านี่ก็ถือว่าเป็นครีเอเตอร์คนหนึ่งนะครับผม ในการหารายได้นะครับผม สร้างจาก YouTube เองนะครับ หรือแพลตฟอร์มต่างๆ บ่ว่าสิเป็น Facebook เนาะ ทุกมื้อนี้เคนตาเห็น Facebook นี่ โอ้ย ไผก็เฮ็ดเป็นครีเอเตอร์นะครับผม <coughs> แต่ว่านะครับ สิ่งที่ต้อง เขาเอิ้นหยังเกาะ คาดการณ์ มองการไกลล่วงหน้านี่คือว่าในอนาคตนี่เคนตาว่า ครีเอเตอร์นี่คือเคนตานี่ มันก็สิน้อยลง มันก็สิลดลง มันต้องมีระบบ AI เข้ามาแล้ว มันก็สิมีตัวแทนเนาะ เว้าง่ายๆ ตัวแทนเรื่องของ เขาเอิ้นปัญญาประดิษฐ์เนาะ ที่เขาใส่ข้อมูลลงไปในระบบ AI นะครับผม ดังนั้นนะครับ หลายคนเฮ็ดพร้อมๆกัน แม่นหยังก็เฮ็ดหลายๆคนนี่ มันก็สิถดถอยนะครับ ก็คล้ายๆเฮาเฮ็ดการเกษตรนี่ล่ะ ถ้าสมมุติว่าข้าวมันเยอะ มันมันเยอะ อ้อยมันเยอะนี่ ราคามันก็ลดนะครับ เคนตาว่าด้วยอนาคตข้างหน้า บ่รู้ว่าจักปีล่ะ แต่ข้างหน้านี่ ยังเป็นครีเอเตอร์ หรือว่าเป็นพวก Facebook เป็นหยังที่เป็นครีเอเตอร์เกี่ยวกับแพลตฟอร์มต่างๆนี่ มันก็สิลดลงอยู่ดอก เคนตาว่า หมายถึงลดยังไง มันสิมีตัว AI นี่ล่ะมาเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวแปรสำคัญอีกตัวหนึ่งที่สิเฮ็ดให้เทคโนโลยีมันก้าวหน้าขึ้นนะครับผม ดังนั้นนี่ สิ่งนี้นะ หากไผตามบ่ทันนี่ มันสิกระทบ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับผม เรื่องของการสร้างรายได้เนาะ การหารายได้กระทบแน่นอนนะครับ สิ่งที่มันสิบ่กระทบอีหลีก็คือการเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน และการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ มันสิเป็นความมั่นคงที่แบบว่ามันบ่ได้ตามกระแสถึงขนาดว่าคือเทคโนโลยี คือการหารายได้นะครับผม ไอ้พวกการเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน การเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ มันจะยั่งยืนเรื่องของระบบอาหาร เรื่องของแหล่งอาหาร คือผมว่านี่ ต่อให้เทคโนโลยีมันหมุนไปขนาดไหนนะครับผม มันก้าวไปขนาดใด แต่ว่าตรงนี้เนี่ย มันแฮ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ต้องกิน ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ เฮ็ดจั่งใดเทคโนโลยีมันก็บ่สามารถมาทดแทนในจุดนี้ได้ เคนตะว่านะครับผม ในจุดที่เราทำอยู่ ณ ตอนนี้คือการทำโคกหนองนา การทำเกษตรผสมผสาน การทำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย มาแทนบ่ได้ครับผม เพราะว่าแต่ว่าเรื่องของเทคโนโลยีการหารายได้นี่มันสิมาแทนได้ แทนอาชีพอื่นๆ ที่แบบว่าคนเฮ็ดในสาขาอาชีพนั้นๆ นะครับ ดังนั้นนี่ ถ้าเฮาเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ตอนนี้นี่ บ่แม่นว่าต้นไม้แล้วมันสิใหญ่เลยนะครับ AI ก็คือกัน มันก็สิพัฒนาไปพร้อมๆ กับระบบ AI เฮาก็เรียนรู้ AI ไปนำ เฮาก็เฮ็ดโคกหนองนาไปนำ เฮ็ดเกษตรผสมผสาน เฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ไปนำ ดังนั้นนี่ เฮา ผลกระทบที่มันเกิดขึ้น บ่ว่าสิเป็นเรื่องของอาชีพ เรื่องของรายได้นี่ เฮ็ดจั่งใดเฮาก็มีอยู่มีกิน ถ้าเฮาเฮ็ดไว้นะครับผม ถ้าเราทำแบบนี้ไว้นี่ เราจะมีอยู่มีกิน มันกระทบกับเฮาอยู่ แต่ว่ามันกระทบบ่หลายนะครับ เป็นหยังก็ว่ากระทบบ่หลาย เนื่องจากว่าเราไม่ต้องดิ้นรนหาเงินซื้อแหล่งอาหาร หาเงินซื้ออาหารกินในอนาคต นี่คือตัวแปรสำคัญนะครับผม แต่ถ้าใครอีก 2-3 ปี หรือว่า 4 ปีข้างหน้านี่ ยังทันได้เฮ็ดไว้นี่ มันอาจจะช้าหน่อยเนาะ เพราะว่าต้นไม้มันโตเร็ว ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่ได้นะครับ แต่มันจะช้ากว่าเพื่อนนะครับ อันใดที่เฮาตามหลังคนอื่นเนี่ย คือมันก็สิได้น้อยเนาะ เว้าง่ายๆ มันจะได้น้อยกว่าคนอื่น มันจะไม่ทันกิน เขาเอิ้นว่าจั่งซั้นนะครับ มันจะไม่ทันอยู่กินทันใช้กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นนี่ การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน การเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ การเฮ็ดโคกหนองนานี่ มันจึงเป็นปัจจัยสำคัญในตอนนี้เลยก็ว่าได้นี่ครับผม วิธีคิดเปลี่ยนนี่ สิ่งต่างๆ มันก็สิเปลี่ยนแปลงไปนำนะครับ คือผมว่านี่ล่ะ มันขึ้นอยู่กับระบบความคิดของเฮาอยู่เด้ สิ่งนี้นะครับ ดังนั้นให้ทุกคนตระหนักนะครับ ต้องตระหนัก คนเราทุกคนต้องตระหนักว่า อาหารนี่ในอนาคตข้างหน้านี่มันสิขาดแคลนอยู่แล้วนะครับ ด้วยพื้นที่สิเห็นว่าบ่ว่ามาจากภัยธรรมชาตินะครับ หรือภัยคุกคามต่างๆ ทั้งเทคโนโลยี สิสังเกตเห็นว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้นี่ เจ้าของที่เขาเป็นเทคโนโลยีนี่ เขาสิเข้ากับนักการเมือง บ่ว่าสิเป็นอย่างทุกมื้อนี้นะครับ อย่างการเมืองของอเมริกาเห็นบ่ อย่างอีลอน มัสก์ แล้วก็ทรัมป์นี่ เขาก็สิแบบว่าผนึกกำลังกัน ดังนั้นทุนใหญ่นี่มันก็สิมากองอยู่ในตรงจุดนั้นนะครับ พอเฮาไปอิงกับเทคโนโลยีหลายๆ นะครับ บ่แม่นว่าเฮาบ่ตามนะครับ แต่ถ้าอะไรเราไปอิงกับเทคโนโลยีเยอะๆ ที่เราต้องไปยืม ที่เราบ่แม่นว่ายืมเนาะ เฮาต้องไป เขาเอิ้นหยัง ไป ไปอ้างอิงนะครับผม ไปอ้างอิง ไปพักพิงกับเทคโนโลยีหลายๆนะครับ โดยที่เฮาบ่พึ่งปัจจัยภายในเฮาเลยนี่ มันก็สิอยู่ยากคือกันนะครับ เพราะว่ากระแสมันไปเร็วมาเร็วนะครับ ดังนั้นเมื่อกระแสไปเร็วมาเร็วนี่ อย่างโคกหนองนา อย่างเกษตรทฤษฎีใหม่ อย่างเกษตรผสมผสานนี่ มันบ่ไปเร็วคือเทคโนโลยีเด้ครับผม มันไม่ไปเร็ว แต่มันมั่นคงนะครับ มันอาจจะช้าหน่อย แต่ถามว่ามันจะยั่งยืนไหม มันยั่งยืนแน่นอนนะครับ ถ้าเราทำแบบสม่ำเสมอ คือเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่านี่ละ ต้องเฮ็ดแบบนี้ มันถึงสิอยู่รอดในสมัยปัจจุบัน มันเข้ากับยุคกับสมัย เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่แบบว่าต้องดิ้นรน ก็ยอมรับอยู่ว่าต้องดิ้นรนจริงๆ เพื่อหารายได้นะครับ เงินมันสำคัญ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเงินสำคัญนะครับผม แต่นะครับผม ถ้าเราไม่ทำไว้เลยนี่ เฮาต้องดิ้นรนเยอะกว่าเดิมนะครับ เยอะกว่าเดิมหลายเท่า ถ้าเป็นอีก 2-3 ปีขึ้นไปนี่นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ ปีนี้สิเป็นปีที่เราต้องเรียนรู้ระบบ AI คือผมว่าต้องเปลี่ยนวิธีคิดได้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนวิธีทำได้แล้ว บ่แม่นว่าเฮาสิแบบ เขาเอิ้นหยังก่อ เฮ็ดแบบเก่า เฮ็ดแบบเก่านี่มันได้กินอยู่ แต่มันบ่ทันเขาแหมครับผม มันไม่สามารถทันคนอื่นได้เนาะ คนอื่นเขาไปไกลแล้ว เฮายังมาย่ำอยู่กับที่จั่งซี้ เฮาก็ถือว่าเราตามหลังเขาหลายก้าวนะครับ ดังนั้นคนที่เขาเฮ็ดไว้นี่ เขาเปลี่ยนวิธีคิดนี่ คือเขาเฮ็ดโคกหนองนา เฮ็ดเกษตรผสมผสาน เฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ เขาสิก้าวไปได้เร็วเลยครับผม ก้าวไปได้เร็ว ถ้าสมมุติว่าของเขาทำสำเร็จแล้วนี่ เว้าง่ายๆ เริ่มเฮ็ดตั้งแต่ตอนนี้ล่ะ คือผมว่าเริ่มลงมือปลูกได้ มันถึงจะโต มันถึงจะสำเร็จ บ่แม่นว่าคิดอย่างเดียวนะครับ ต้องลงมือปลูก แล้วก็มีความสม่ำเสมอนะครับผม พอเขาเฮ็ดสำเร็จแล้วนี่ เขาก็สามารถที่จะไปพัฒนาด้านของเทคโนโลยีให้เข้ากับกระแส ให้ทันกับกระแสนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแปรที่เขาสิสามารถก้าวกระโดดไป เขานี่หมายถึงว่าทุกๆ คนจะสามารถก้าวกระโดดไป ถ้าคนที่ทำโคกหนองนา ทำเกษตรผสมผสาน การทำทฤษฎีใหม่ ควบคู่ไปกับการเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของ AI นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ นี่แหละครับ ต้องเปลี่ยนนะครับผม ต้องเปลี่ยนวิธีคิดเลยนะครับ เฮ็ดโคกหนองนาไปนำนะครับผม เฮ็ดเกษตรผสมผสานไปนำ เฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ไปนำ แล้วก็มาเรียนรู้ AI ไปนำนะครับ ใช้เวลาวันละชั่วโมง 2 ชั่วโมง เรียนรู้ AI เรียนรู้เรื่องของโซเชียลนะครับ บ่ว่าสิเป็น YouTube Facebook หรือว่า X นะครับ X ก็คือ Twitter นะครับ อันนี้ก็คือแพลตฟอร์มหลักๆนะครับ หรือไม่ก็ TikTok ที่ผมว่านี่นะครับผม TikTok นี่เห็นขนาดว่าแพลตฟอร์มยังแข่งขันกันเลยนะครับผม แข่งขันกันนะครับผม ดังนั้นนะครับผม เพื่อเป็นการ เขาเอิ้นว่าสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะครับผม เฮาก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะครับ แล้วสิ่งต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนตาม เปลี่ยนวิธีคิดคือผมว่านี่แหละ เปลี่ยนลองมาเฮ็ดเบิ่งนะครับผม ลองมาทำดูว่ามันจะยั่งยืนขนาดไหนนะครับผม บ่ต้องเฮ็ดหลายนะครับ ในการทำโคกหนองนา การทำเกษตรผสมผสาน และการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับผม เฮ็ดแต่ไว้พอกินก็ได้นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ชอบนะครับ แต่มันสำคัญ ไม่ได้ชอบก็ทำได้นะครับผม บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่ได้นะครับ เพราะว่าหยัง มันเป็นแหล่งอาหาร เฮ็ดจั่งใดก็ต้องกินต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ต่อให้เราไม่ชอบขนาดไหน เราก็ต้องกินต้องใช้อยู่แล้วแต่ละวันนะครับ ดังนั้นการที่เฮาสิไปดิ้นรนคือสมัยก่อนนี่มันค่อนข้างยาก หนึ่งแม่นหยังตัวแปรหลักๆ ในการดิ้นรน ในการใช้ชีวิต ในการหารายได้ทุกมื้อนี้นะครับ การแข่งขันสูงมากนะครับ การแข่งขันทางสังคมนี่สูง มีสูงอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้น คนที่เขาสิสามารถไปสู่ชัยชนะได้ และยืนอย่างมั่นคงนี่คือคนที่พร้อมเท่านั้นนะครับ อ่อนแอก็แพ้ไปนะครับ พร้อมเท่านั้นที่ถึงจะอยู่รอดนะครับผม ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปของวิธีคิดเปลี่ยนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามวิธีการคิดนะครับผม มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับช่องของเคนตะแชนแนลนะครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ เดี๋ยวจะได้เคนตะมาพบกันใหม่นะครับผม